ครับสวัสดีครับพี่น้องผมณัฐเขตตันปิงนะครับผู้จัดการสหกรณ์จากคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรักในการเกษตรนะฮะก็เริ่มมาศึกษาเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะฮะจากคนปลูกมันนะจากคนปลูกมันก็เรียนถูกเรียนผิดมาเรื่อยปัจจุบันเนี้ยเราได้วิเคราะห์วิจัยแล้วก็ทำการพัฒนาเกี่ยวกับมันสำปะหลังตลอดจนนะฮะตลอดจนเกี่ยวกับ ปุ๋ยว่าเราจะต้องใช้ตัวไหนกับยาตัวไหนที่มันจะต้องฉีดแล้วก็สายพันธุ์ตัวไหนถึงจะเหมาะกับพี่น้องและลดต้นทุนได้จริงปัจจุบันนี้นะครับจากณัฐเขตตันปิงผู้จัดการสหกรณ์ได้เป็นผู้จัดการมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเอาความรู้นะฮะความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้มาจากการที่ศึกษาวิเคราะห์เชิงปฏิบัติจริงนะครับ เวลา9ปีนะฮะพี่น้องเวลา9ปีนะพี่น้องนะ ก็เลยจะต้องเอามา บอกพี่น้องในรูปของการปฏิบัติจริง สวัสดีครับพี่น้องผมณัฐเขตนะครับก็ยังอยู่ใน แปลง ของพี่ยิ่งอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเนาะเราก็เริ่มลงไถ พี่ยิ่งครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่14 มกรา
14 มกราคม 58นะฮะ
ครับ 58ครับ
ก็เราลงผัน3ก่อนพี่น้องการลงผัน3นะครับต้องลงให้ลึกนะฮะให้ลึกเลยนะฮะดูจากนี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก30อัพเนาะ30%
ครับ
30%ก็ลึก การไถลึกนะฮะมันมีข้อดีคือว่าหนึ่งมันช่วยเรื่องของการอุ้มน้ำถ้าเกิดฝนตกเยอะครับพี่ยิ่งมันจะทำให้การอุ้มน้ำได้เยอะถ้าเกิดว่าแล้ง มันก็จะช่วยฝ่าแล้งได้ ครับพี่น้อง ช่วงแรกๆนี่ถ้าคนไม่เคยใช้เครื่องหว่านก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงครับ ก็ เที่ยวแรกอาจจะงงๆนิดนึงในการระบบการทำงานของมันนะฮะพอเรา เริ่มเข้าใจนะฮะเริ่มการ หมุนกันอะไรปุ๊บ ตอนแรกนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปเลยครับ5 ถึง 6กระสอบน่ะต่อหนึ่งรอบนะครับ เราก็ต้องไปหาหัวงานก่อนนะฮะพอเราไปหาหัวงานเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยเปิดโรตารี่ทำงานนะฮะถ้าไม่งั้นนะครับ เรายังหาหัวงานไม่เจอแล้วเราไปเปิดโรตารี่นะฮะไม่ต้องเปิดไวครับ ค่อยๆเปิดนะฮะค่อยๆเปิด เดินไปนะค่อยๆเดินนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ไปบด ในตัวของ cassava แตกพอแตกปุ๊บมันก็จะไปอัดแน่นนะฮะ ครับ อันนี้เพิ่งแช่ไปนะพี่น้องยังไม่ถึงเวลาที่กำหนด คือตาเตืออะไรก็ยัง ไม่ได้ปิดไม่ได้แตกนะฮะนะพวกเนี้ยยังไม่แตกแล้วก็ลงรากอะไรก็ยังไม่ได้โผล่นะฮะไม่โผล่ถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการปลูกมันอ่ะอาจจะปักผูกปักผิดนะฮะแต่ทีเนี้ยทำไมเราถึงต้องบ่มไป2 คืนหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะแตกเป็นเขียวๆละนะเราพร้อมที่ไปปลูกได้เลยนะปลูกได้เลย แล้วไม่สามารถคนก็สามารถที่จะปลูกถูกต้องได้ และที่สำคัญนะมันจะไวนะฮะมันจะไวอันนี้เราใส่3ตัวพร้อมกันเลย เพราะว่าเราทำมันในนาครับ5 เดือน5 ตัน 25% นะเราต้องเร่งเร่งนิดนึง พิถีพิถันนิดนึงนะฮะพิถีพิถันนิดนึงก็โอเคแค่นี้ก็เวลานี้ที่เหลือประมาณ50 นาที50 นาทีทำอะไร ก็ตัดต้นต่อนะพอได้เวลาปุ๊บก็เหมือนกันการพักเครื่องในตัวแล้วก็เก็บใส่ถุงปุ๋ยใช่ไหมหน่อย ประมาณ250ถึง300แล้วแต่ความหนักถ้าเรา เลี้ยงเราก็ได้300ถ้าเราไม่ต้องเลี้ยงเก็บใส่ก็250ก็5กระสอบพอดีเลย ก็5กระสอบกระสอบนี่ยังเพิ่งทิ้งนะก็สามารถเอาไปบ่มไว้รดน้ำเช้าเย็น วันนั้นก็ ยกนี้ไปเลย ครับพี่น้องตอนนี้ช่วงบ่ายแก่ๆแล้วก็ได้เลิกที่จะปลูกนะฮะหลังที่วางระบบน้ำเช็คระบบน้ำไหลหมดแล้วนะ แล้วก็เริ่มปลูกแล้วอันนี้เราพอดีมันช่วงนี้มันหนาวนะฮะหนาวก็ต้องบ่ม รู้สึกว่าเราจะตัดท่อนมันวันที่30นะครับ30แล้วก็วันนี้วันที่2 30 31 1 2ประมาณ3คืนนะฮะ เพราะพอเราใส่สุดแสบไปก็คือ power team เข้าไปนะฮะแคปซูลนาโนเข้าไป รู้สึกว่าการแตกของเขาจะแตกดีมากๆเลย นี่ไงครับอากาศหนาวครับพี่น้อง นะฮะ ถ้ามีรถไถก็แปลงนะครับแปลงอย่างนี้ได้เลยครับ นี่เป็นเครื่องมือไฮเทคการออกแบบของพี่ละไมนะครับ ข้อดีของมันคือว่ามันจะไม่แตกนะฮะ มันจะไม่แตก ตัดไปทิ้งก่อน แต่ความถนัดนะครับ ถ้าเราจะฮุกก็ใช้แค่3ต้นก็พอ อันนี้ส่วนใหญ่ต้นมันของชาวบ้านอ่ะ ชาวบ้านก็เอามาตัดเลย
อันนี้อายุเท่าไหร่
อันนี้ประมาณ10 เดือนแต่ชาวบ้านเขาเป็น ไม่ต้องไปถามว่า ต้นมันอายุเท่าไหร่ดีกว่า
ต้องเหมาะสมเนี่ยหมายความว่า
8 ถึง 10 เดือน ทีนี้เอางี้วิธีเราทำค่าสายพันธุ์อ่ะเราตัดตอนนี้เลยตัดทิ้งเลยปุ๊บ ทิ้งเลย เพราะว่ามันอายุ10 เดือนใช่ไหมฮะ ทิ้งเลยเท่ากับ2 เดือนไง มันกว่ามาถึงนี่ประมาณเกือบ2 เดือนแล้ว
อ่า
ตัดปุ๊บอันนี้คือ8 เดือนละ
อ่า
ปุ๊บอันนี้เกินไปเราตัดแค่นี้พอการทำพันธุ์แค่นี้เอง เนี่ยที่
เอาปลายออกเอากบออก
มัน ใช่พลิกสุดๆคือสุดยอดของ มันสามารถที่แบบมันจะกระแทกยอดออกมาเนี่ย ที่เก่งสุดคือแค่นี้อันนี้ก็แก่มากไปอันนี้ก็อ่อนเกินไป มันเริ่มค่าตั้งแต่ตรงนี้เสร็จแล้ว
หัวมัน
เนี่ยเราก็มาเอามาตัด เราก็ใช้เลื่อยตัด
ถ้าเป็นร่อง
ประกอบอย่างเงี้ย
อ่า
ไฟเบอร์อย่างเงี้ยตัวละพันกว่าบาท แล้วเราก็ใช้ไม้ทำค้างทำเงี้ยก็ตัด ไอ้พวกนี้พอดีว่ามันยังอยู่ในช่วงเวลาที่10 เดือนอยู่มันใช้ได้หมดระบบ
ครับ
แต่บางคนปีกว่า2 ปีอย่างเงี้ย
ต้องตัดเอง
ต้องตัดทิ้ง
จะตัดจะต้องมีเน้นเทคนิคอะไรไหมเราจะต้องตัดยังไง
ต้องเอาแค่20 เซน
อ๋อ20
ใช่ เสียยัง นะฮะ ถามว่า ชาวบ้านถามว่าใช้มีดได้ไหมใช้ได้
ครั้งแรกเราคือเรา รอบแรกคือความรู้
อันนี้เราใช้เลื่อยตัด แผลของเขาจะสนิทกว่าเขายังไม่แตก
อ๋อ
แล้ว การ
การจะประสานอะไรมันจะไวกว่าใช่ไหม
ถูกต้องเพราะว่ามันจะหลั่งสารเอรินเคลือบแผลเขาได้ง่ายเสร็จแล้วเราชุบ
อืม
น้ำยาของเราครั้ง
ใช้นานไหมชุบนาน
ประมาณแค่10 นาทีพอ 40 นาทีประมาณ20 วิ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราใช้มีดอิโต้ใช่ไหมฟัน
อ่า
มันแตกไอ้แตกตรงนี้มันทำให้เกิดเชื้อราหรือความช้ำอ่ะมันช้ำอ่ะพี่
อ๋อ อืม
เหมือนโทษนะพี่เหมือนแขนที่ตัดปุ๊บกับของพี่โดนทุบอ่ะทุบจนแตกละเอียดอ่ะ ความช้ำอักเสบมากกว่า ดังนั้นอ่ะเราเสียตรงนี้ละ พวกเชื้อราต่างๆเข้าไปเนี่ยก็ทำให้
ตัวสองราคาสุดๆก็
ตาย
แต่เราเวลาเราเสียบเราเสียบลักษณะไหน
เสียบปุ๊บเสียบแล้วเนี่ย45 องศา เสียบ
ด้านไหนก็ได้
ตรงนี้แล้วนั่งขึ้นหลังจากนี้ปุ๊บพี่ ชุบน้ำยาไหม
ครับ
ชุบน้ำยาไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ป้ายหายเมื่อวานก่อน
10 นาที
10 นาทีแล้วก็ออกเสร็จแล้วปุ๊บพี่บ่มไว้
จัดงาน ป้ายหาย หาไม่เจอเลยป้ายไม่รู้ใครเก็บ
พี่ก็ใส่ถุงปุ๋ยเหมือนเดิม
เรียกว่าพระเก็บหรือว่า
บ่มไว้นะเขาเรียกว่าบ่มแล้วก็รดน้ำความชื้นเช้าเย็น
ตามไปหาไม่เจอ
แค่2 คืนแล้วมันก็จะงอกอย่างนี้ แล้วมันก็ยังงอกมันอย่างนี้เห็นไหมฮะ
อ๋อ
มันก็ยังงอกอย่างนี้ทีนี้พี่ไม่เคยปลูกมันเลยดูละอ๋อทางนี้แต่ถ้าอย่างนี้พี่
ผมว่าจะลองไอ้นี่มั้ง สักเฉียงเทียบยัง
ไม่ต้องใช้ความเซียนมากอ่ะ
เดี๋ยว
อย่างนี้ก็โอ้อย่างนี้ได้ไหม
แต่แบบ จะชำไว้ก่อน
หรือว่าอย่างนี้โอ้โหพี่เราเสียเวลาดูแล้วตาคนแก่ก็มองไม่ค่อยถนัด
เสียเวลาเราปลูกเราขุด
อันนี้ปุ๊บ
ต้องขุด
ของเราอ่ะ
ใช่เพราะเราปลูกเราสด
ยังไม่ทันอะไรปุ๊บออกละถูกไหมพี่
ก็จะลอง
อย่างเงี้ย
เฉียงดู
นะแล้วก็ไปเสียบใช่ไหม
ที่น้อยๆดี
ไว้จะทำแค่ 2 ไร่พอเพราะว่า
รากมันเริ่มจะออกละไหม
ตอนนี้2 วันนะ
70 ไร่
ประมาณ2 คืน
ไม่ไหว
ไม่ถ้าทำเยอะ
2-3 คืน
ไม่ได้มันอึดอัด
ลดน้ำอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ลดความชื้นต้องชุบน้ำยาได้ไหมเวลาลด
เราดูแลไม่ไหว ผมทำ
ชุบน้ำยาครั้งเดียวแค่ประมาณ
ก็ 2 ไร่
แค่ครั้งเดียวนอกนั้นก็ลดน้ำเปล่าธรรมดา
ไม่ก็ประมาณ 205 ตัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดมันร้อนว่าถ้ามันปีๆอย่างนี้พี่ปลูกยังไง
ก็ว่าเพราะว่าเรา บำรุงดีอยู่แล้วไง
ถ้าเสียบไปเนี่ยดินมันแข็งไอ้ตัวนี้
ก็ทำ
อาจจะต้องเสียถูกป่ะพี่ทำอย่างนี้
อ่า
ดีว่าทำ10 ไร่
พี่อาจจะต้องทำอย่างนี้ พี่อาจจะต้องมีไม้ที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อย
อ๋อ
และแหลม นี่อาจจะช้านิดนึงพี่นะ เนี่ย
อ๋อ
อาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ ของพี่ติดแน่นอน1,000,000%
อ่า
ใช่ไหมฮะแต่ชาวบ้านอ่ะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กูจะรีบไปบวชใช่ไหมก็เรื่อยๆก็เสียบไปงั้นมาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เสียบอย่างเดียว
เสียบยกยังไงเงี้ยไม่รู้ว่า รีบอ่ะแต่ของเรานี่เป็นมันปานีตพิถีพิถัน
จ้างให้คนทำงาน หมาวิ่งเล่น
แล้วพอถึงอีก15 วันเขาพร้อมละ
เจอฝนยาลง
สัญญาเลย
ถูกต้องครับพี่